รอบมันก็จะเริ่มสูงขึ้น แต่ช่วงแรกๆอ่ะโมเล่ตัวแรกอ่ะมันจะเป็นรอบตัวเล็กก่อนเพื่อทดรอบสูงๆเหมือนเกียร์ต่ำ
นั่นแหละผมก็งงอยู่เคยดูอยู่
อันนี้คือเกียร์อะไร
ซี วี ที ไง
แล้ว ซี วี ทู อ่ะ
ซี วี ทู ใช้เป็นเฟือง
มันเป็นยังไงเป็น ซี วี ทู
ก็เป็นเฟืองก็คือพอถึงเวลาความเร็วปุ๊บเนี่ย เกียร์ออโต้พอเวลาที่มัน run มาปุ๊บเนี่ยมันจะสับสับเกียร์ให้เอง เป็นเกียร์คล้ายๆเกียร์ออโต้นี่แหละ แต่ว่า
มันเหมือนเหมือนรถเกียร์ใช่ไหมที่มัน
มันก็จะ ที่มันมีกระตุกอยู่ ซี วี ทู มันยังกระตุกอยู่
ซี วี ที จะนุ่มกว่า
ถูกต้องไม่มีการกระตุก
มันไม่มี
ผมนึกว่าเฟืองตรงตรงคันเกียร์ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> อ๋อโอเค
คือมันคือกลไกการทำงาน ซี วี ซี วี ทู ก็คือเป็นเฟือง แล้วก็จะมีเฟือง flywheel ที่คอยวิทน้ำมันอยู่ พอพอรอบความเร็วมันได้ปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าสับเฟืองชุดต่อไป ตอนที่มันสับจะมีการกระตุกอยู่ อ่ะ แล้วพอไปเร็วขึ้นไปอีกปุ๊บมันก็จะไปสับชุดที่สองและชุดที่สาม มันเลยมี ซี วี ทู จะมีทั้งหมดสี่ speed
ก็คือมันจะไม่ smooth ซี วี ที smooth กว่า
ใช่จังหวะจัง ซี วี ที มันเป็นใบ มันเป็นโมเล่ คุณเคยไหมที่ว่าคุณเคยเอาไปเนี่ยเอาไอ้นี่มาหมุนก่อน เอาเชือกผูกตุ้มแล้วเบาหมุนเบาๆ ตุ้มมันจะค่อยมันจะแกว่งอยู่ใกล้ๆมือ แต่พอคุณเริ่มเร่งแรงเร่งแรงขึ้นเรื่อยๆปุ๊บไอ้ตุ้มมันจะเริ่มขยาย
มันจะขยาย
รอบเส้นรอบวงมันจะเริ่มเยอะขึ้น รู้จักไหมเคยเรียนไหมคณิตศาสตร์ปหนึ่งอ่ะ
เคยเรียนตอนอนุบาลพี่ปหนึ่งสูบกัญชาอยู่
อ่าคือเอาง่ายๆ เราจะให้เห็นภาพให้ชัดเจนเลยนี่ใครวะ ยิ้มก่อน
ของผมนี่แหละ
นี่ไปตึงโทรศัพท์เข้ามาด้วยเป็นไง
อ่ะนี่นะฮะ ถึงเวลาคุณสมมติว่าคุณ
เคยเล่นธนูไหมธนูอ่ะ
อ่ะสมมตินะ คุณดูเส้นรอบวง
อ่าเอาหลบออกก่อนหลบออกจากรัศมีของลูกตุ้มกัน
คุณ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 ไม่ไม่คุณดูรอบรอบวงตัวนี้นะอ่ะสมมติเราหมุนช้าๆ
มันจะแตกเอานะใช่ไหม
อันนี้คือซี
เห็นป่ะ
วี ที ใช่ไหม
ไอ้ไม่อันนี้คือเป็น ซี วี ทีหมุนช้าๆเส้นรอบวงมันแค่นี้
อ่าซี วี ที อันนี้คือเกียร์หนึ่ง
อ่า แต่พอไปหมุนเดี๋ยวมันปลิว
เอออ่า
ทีนี้ อ่าตอนนี้ก็คือหมุนมันก็แค่นี้ พอเราหมุนแรงๆขึ้นปุ๊บเห็นไหมเส้นรอบวงมันใหญ่ขึ้นเห็นไหม
อ่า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 
อ่าไอ้เส้นรอบวงที่ใหญ่ขึ้นน่ะ มันก็ไปปั่นเฟืองทำให้รถวิ่งเร็วขึ้น แต่ข้อดีก็คือเวลาที่รถมันไต่เขาอะแรงปั่นที่มันเคยปั่นอย่างเงี้ยแล้วมันเจอลมโต้ใช่ไหมเจอน้ำมันเจอแรงต้านแรงแรงต้านหรือ pressure จากแรงดันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ ขึ้นมาเคาน์เตอร์ได้เลยครับผม
จะถูกจะจากที่มันหมุนรอบสูงก็จะถูกกดลง
ด้านบนมิสูครับ
เพราะว่ามันมีแรงต้าน
เคาน์เตอร์เนี่ยครับด้านบนมิสูเลยครับ
มันรู้จักไอ้นี่ไหมคือจะพูดยังไงดีวะรู้จักไดไดชาร์จไหมไดเอ่อ
ยังไง
ไอตัว ปั่นไฟมอเตอร์ปั่นไฟ
รู้จัก
เวลาที่เราใช้ไฟหนักๆรู้สึกว่ารอบมันจะตก
ถูก
อ่า นั่นแหละ ก็เหมือนกัน คือมอเตอร์มันก็จะปั่นไฟของมันเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าคุณใช้ไม่เกินกระแสมันมอเตอร์ก็หมุนปกติ แต่พอคุณเสียบปลั๊กเยอะๆ มอเตอร์มันโหลดปุ๊บ มันจะเกิดสนามแม่เหล็กต้านทำให้เครื่องยนต์ drop ลง เหมือนมันจะดับ เหมือนจะไม่พอ
ร้อย นี่
พอเข้าใจไหม
นี่ ผู้จัดการโชว์รูมอันดับหนึ่งของประเทศนะครับนี่ ที่ขายได้เยอะๆก็เพราะคนนี้นะครับนี่